มาล็อกหน้ากัน ล็อกหน้าบน ล็อกล่าง สองข้างเลยนะคะ ล็อก อันนี้หน้ายังไม่ได้ทำ ถ้าทำแล้วมาดูการเปลี่ยนแปลงกันนะคะ หลังทำทันทีค่ะ มันก็จะตึงนิดนึง ตึงตึงตึง วันนี้วันที่ 2 หลังจากการผ่าตัดดึงหน้าช่วงบนและก็ช่วงล่าง วันนี้พีคสุดๆ บวมสุดๆ